หลวงพี่ก็จะไปบิณฑบาตในบ้านนะในบ้าน หลวงพี่โด่งกำลังคลุมผ้า หลวงพี่โด่งดองแดงกำลังคลุมคลุมผ้า หลวงพี่เอ็นก็เดินเดินนำหน้าไปแล้ว เอ็นงับเอ็นแงบ
เขามือละสองสามหวดเห็นไหม
<laughs> เมตตากระใจให้เป็นนี่ <laughs> หมาหลายวันนี้ติ <laughs>
ใช้ผม
นี่อันยาวๆนี่ยาวๆดำๆอยู่เทิงอันปูนาคอันเป็นแทงคือโคกไหมเอ็นอันเป็นแทงคือโคกไหมแต่ว่ามันโกนทางในอ่ะโป่ง
เอาไปสอนว่ามันมันอิหยังก่อน
คำตีอั่นคำตีหยังตีตีระฆังตีมันเข้าหลังนั่นนั่นนั่นมันหอนเหย้าไอ้มันกองพื้น
พาเดินหลวงพี่พาเดินไปดูทางด้านทางด้านนี้ ทางด้านแห้งเนาะแม่น
หน้าเพิ่นอ้อม
อ้อมหมดเลยไหม
บ่อ้อมบ่อปลานี่
นาคไหม แม่นบ่
มันเป็นมันเป็นน้ำบ่นี่มันเป็นน้ำเลย
คือ คือบ่พันขันวะนี่
อืม
บอกลงลง
บ่บ่มันขันมันแพ้แม่เบี้ยเด้
อืมตัวเดียวเจียวไหม
ไปไปนั่งเตียงนั่งเตียง
ก็เลยอั่นบ่มีอั่นเฮ็ดอั่นบริวารมีตัวเดียวเจียวขึ้นอยู่อั่นบ่พันขัน
แต่เขาว่าเขาอยู่ทุกต่างไหม
สร้างเพิ่มอย่าไปทุบสร้างเพิ่มเลยของเก่าเสียดาย
เขา
ของเก่าเสียดายว่ะ
เขาอยู่ทุกต่างไหม
รถรถนำทีมเออรถโฆษณานำทีมรถประชาสัมพันธ์ดิประชาประชาสัมพันธ์โฆษณาอ่าการบิณฑบาตอ่าเนื่องในงานปริวาสก่อนเข้าพรรษานำทีมโดยเกจิหน้าใหม่ไฟไฟแรงหลวงพี่โด่งอิทธิพาโล
เจ๊กีบหน้าใหม่ไฟลอย
เอิด <laughs> บ่ยาถอไฟลอยนั่น <laughs> อิทธิพโลอ่าเกจิแห่งลุ่มน้ำชีนะลุ่มน้ำชีอ่า
ไปไปที่ถามเรา
ก็จะไปตั้งแถวอยู่ที่ หน้าวัดนะ หน้าวัด โอ้ร่วมกันแล้วว่าเป็นหน่อยๆได้ยิน
หน่อยนะมันบอกว่าอันนี้ขึ้น
โด่งมอไซค์โด่ง
เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ วันที่สิบ มิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อย ทางวัดดอนทองวนาราม
แปด แปด เออ สิบเจ็ด สิบห้า เอาถ้างั้นก็
สิบเจ็ดพรรษาครับ เจ็ดพรรษามีไหม
ขอกล่าว
หกมีไหม
ใจที่ไหนนะ เออผมผมก็ต้องการ บ่มี ไปเดี๋ยวห้อง สุดท้ายสุดท้าย สามโมงน้อยแล้วเนาะ มามาเออ
รับบิณฑบาตเราเราออกมาก่อน
มามามาไปไหนมาหายก่อน เอาไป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 กัน เดินมาเลยเดินมาเลย
โอ้บัดลาบักแตงไส้ไม่ไป
มาละก่อนมาก่อน จัตตารโอ
สารุธรรมาวาทันติอายุวัณโณสุขังพลัง
ธรรมาวทานติอายุโนสุขังพลั ง อายุมันวันนี้นะ ขวาเนี่ย ขวาขวาขวามันเนี่ยขวาเนี่ยขวาเนี่ยขวาเนี่ย
หลายอยู่หลายอยู่เอ็น พุ่นน่ะสุกล้นจนเขาเจ้าบ่กินเลยไหม
เก็บให้แน่เลยนี่
เขาเจ้าบ่กินแม่บักต้องไหม ล้นล้น
เพิ่นบ่กินบ่
โอ
แม่นบ่
้
โอ้ ว่าบ่แม่นหยังหรอก ผู้มาคนอย่างนี้นะเนี่ยสังเกตนะ
<laughs>
เอาแล้วป้อนหน่อย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอากรวดน้ำอิจิตังวายิตังโดมังยิปเมวะสมันโตสัพเพปุเรนโตสังฆปา จันโดปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สารุธรรมาวาทันติอายุวัณโณสุขังพลัง
ธรรมาวทานติอายุวันโนสุขังพลัง
ข้อรัดบ่บักละ
จัตตารโอธรรมาวทานเดีย
สารุธรรมาวาทันติอายุวัณโณสุขังพลัง
ยุโนสุขังพลั ง เดี๋ยวมันยังบวชมัน
เอาเฮาก็เคยมาอั่นบวชเณรนั่นนี่ครับ
เนี่ยมาวันนี้บ่น้องเกิด
บ้านดอนหัน เฮาก็มามาหมดแล้ว พวกบัลลาบักแตงสั่งไม่ไปเลยโยม
อาลาพันจัตตารโอ
ธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
บาทที่ใช่ใจเหมือนหมดเลย จัตตารโอ
ธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
ถ่ายอยู่เลยโยม เอาเอาใส่เหมือนเลยใส่เหมือนใส่เหมือนใส่เหมือนโลดใส่เหมือนโลดอืม เดี๋ยวกินเดี๋ยวใส่นะนั่นนะ จัตตารโอ
ธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
เดี๋ยว มาเผาปีไก่นั่น จัตตารโอ
ธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ต้องไปเปลี่ยน
บ้างหนาใจกันเนาะ
บ้างเฮ็ดหยัง
เออเขาสูตาก่อน
รับพรนำหลวงตาเลยเด้อ จัตตารโอ
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
เทวาดิจำ จัตตารโอ ธรรมาปทาน
ติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
จัตตารโอ
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
อืม อาลาพร จัตตารโอ
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
อาลาพรเนี่ย จัตตารโอ
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
อ่านพรโยม ยะตาโร
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
เออ อ่ารับพรนะคุณโยม ยะตาโร
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
รับพรนะคุณโยม ยะตาโร
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง เอ็นครับ
มันมันมันเป็นถูกไฟแล้วเนาะ
แม่นแม่น ทางก็สิไปนาเลียง นาเลียง
รับพรนะ ยะตาโร
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
นครในโยม จัตตารโ
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
นครโยมจัตตารโ
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
จัตตารโ
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
ขนาด ทางมาเรียก็สามหมู่ บ่ใหญ่ปานนี้เด้
สามหมู่ สอง
พุ่นน่ะ เป็น เป็นเป็นหาหมู่พุ่นน่ะ จัตตารโ
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
ครับ บ้านนี้ผู้เฒ่าก็เริ่มบ่มีแล้วบ้านนี้ก็ได้ คุณโยมรับพรเนี่ยมัน
ธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
บ้านเกิดแอว่าไม่หยิบผ้าทางบ้านคนงามนี่เด้
งานหลาย
เออ
งานเย็บผ้าหลาย
หยิบผ้า
มีวัตถุยางปั๊มน้ำมันลงท่อ
เออเออเออเนี่ยลงท่อน้ำเนี่ย
เออ
ยกมือเฒ่าหน่อยบ้างนะเคยมาเฮ็ดพี่ จัตตาโร
ธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
รับพรในโยม จัตตาโร
ธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
เสียงนี้คือเสียงประชาสัมพันธ์จากวัดดอนทองวนาราม ตำบลโพธิ์งาม อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ทางวัดดอนทองวนารามนำโดยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ
ธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
สิบมือสิบคืนในภาคกลาง เพื่อให้นอกกิน เพื่อจะนอกกินต่อนอกกินเอาเองนอกกินต่อเอาเป็นคน แล้ว เสียงทอง เสียงสว่างเสียงบุญ แต่นี้พระพุทธเจ้า ได้ลง
จัตตาโร
ธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง ธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
ไม่ใส่ โอเคเลยบอกค่ะ
เอาเทเลยเทเลยเทเลยใส่บาตรนั่นนะ เหลือกินไม่ใส่นะ
เหลือกินเหลือใส่
เออ
สาธุ
จัตตาโร
ธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
สององค์นี่เลยไง
เดี๋ยวนี้มาดับ ในวันนี้
ละพรละพรละพร
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
อยู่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 ที่
ตกตกตกซี่เลย แม่น
นี่ว่ะค่ะ ขอบคุณหลาย
สามโอ้
จ้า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  โอ้โทษ
ยอมรับพรนั่น
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
ลงไปยังไงมันก็เป็นหลงๆเป็นบึงว่ะ นี่เริ่มเป็นค่อย คือว่าต้องการย่างไว้แล้วครับเป็นค่อย รับพรเนี่ยกันโยม จัตตโร
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
เอาไปเอามาเขาเป็นจุดน้อยๆเลยเนาะของผู้บ้านเนาะ
ถูกต้อง
เอามาย่างเยอะแถวมันอย่างเงี้ย
แม่น
โยมนะ
ค่ะ
เจ้าผู้น่ะคือตาบาดเลย
ค่ะมาจาก ค่ะมาจากไหนค่ะ
โอ้มาจังหันน้ำ
ค่ะยังว่าบ่ได้ภาษาอาหาร
น่ะมือหลังยังไปบุญก็ได้หรอก อาลาพรนี่แหละ จัตตโร
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
อายุมันวันนี้นะ ได้ร้อยปีได้ร้อยปี
คือว่าเป็นหมื่นร้อยก็นี่หลายวันนั้นนะ <laughs> มันหลาย
จัตตโร
ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
บ่หนัก